เป้อุ้มเด็กต้อง Pognae แบรนด์นี้นะคะมีผลิตภัณฑ์สำหรับอุ้มเด็กหลากหลายมากๆเลยค่ะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าใครมีลูกมีหลานเนี่ยต้องไปเลยค่ะบูธนี้ นอกจากเป้อุ้มเด็กยังมีชุดว่ายน้ำและห่วงยางในรูปแบบต่างๆอีกด้วย แล้ววันนี้ Pognae เอาใจคนรักครอบครัวและสัตว์เลี้ยงนะคะนำรถเข็นสัตว์เลี้ยงขนาดใหญ่ของฟิคาโก้มาจำหน่าย รุ่นนี้นะคะบอกเลยว่าการใช้งานเนี่ยดีมากๆเลย สามารถเปิดด้านหน้าได้ เปิดด้านหลังได้ แล้วก็เปิดด้านบนได้เช่นกัน วัสดุแข็งแรงทนทานค่ะ สามารถรับน้ำหนักได้ถึง 100 กิโลกรัม เปิดปิดด้านบนได้เต็มฝาง่ายต่อการอุ้มน้องเข้าออกนะคะ แล้วก็เด็กๆเนี่ยสามารถเข้าไปได้เช่นกัน การเข็นของเขาไม่มีสะดุดเลยเพราะว่าล้อของเขามีขนาดใหญ่ทำให้เข็นลื่นและเบาแรงของเราไปได้เยอะเลยค่ะ มาพร้อมโช้คล้อหน้าและล้อหลัง แถมรุ่นนี้นะคะ ด้วยความที่มีขนาดใหญ่นะคะ เราก็คิดว่าพับเก็บไม่ได้ใช่ไหม แต่นี่ค่ะสามารถพับเก็บเด็กได้นะ บอกเลยค่ะว่าใครช็อปรุ่นนี้ไปนะคะ คุ้มมากๆเลย เพราะว่าสามารถให้สัตว์เลี้ยงแล้วก็เด็กเข้าไปด้วยกันได้ หรือใครไปงาน BBB แบบนี้นะคะ ไม่อยากรอรถเข็นก็สามารถใช้รถเข็นแบบนี้ได้เช่นกันใครอยากไปช็อปรถเข็นรุ่นนี้นะคะ สามารถไปได้เลยที่บูธของ Pognae F34